ในยะนี้การคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดก็คือการน้อมไปพระองค์บอกว่าการน้อมไป ได้เกิดขึ้นเมื่อการน้อมไปเกิดขึ้นการมาการไปก็มีขึ้น โยมจะรู้สึกว่ามีการมาการไป ขณะที่เรารู้ลมหายใจเราหลุดไปคิด เรารู้สึกว่ามันมีอะไรไปมีอะไรกลับมา เนี่ย พระองค์เรียกอาคติคติ คือการมาการไป นติคือการน้อมไป การน้อมไปเนี่ยวัดจังหวะจากที่ลำแสงเนี่ยมันพุ่งเข้าไปหาฉาก จังหวะเนี้ยคือนติการน้อมไป นะ ฉะนั้นในพระสูตรนี้พระองค์ก็บอกการน้อมไปก็มีขึ้นเมื่อการน้อมไปมีการมาการไปมี เมื่อการมาการไปมีพระองค์ ก็กำลังบอกว่าขณะที่มาที่ไปเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้วิ่งไปหาตัวนี้นะ พระองค์บอกว่าขณะที่มีการมาการไปตายและเกิดจะมีขึ้นเห็นนะ มันเป็นการมาไปที่มันไม่เหมือนกับ ที่เราเคยเห็น เวลาจากตรงนี้ไปตรงนี้ การมาไปของ ของทางโลกทั่วๆไป ก็คือมันต้องมีการเดินทางเคลื่อนจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้ นะเหมือนแสงที่มันเดินทางมานี่ เราคิดมันมา อย่างนี้ มันมาเนี่ยใช่แต่เวลามันไปสวนมันไม่ใช่ นะ การมาไปพระองค์ก็ ให้ เทคนิค นะพยัญชนะ ที่เป็น คำให้เราไปคิดอีกว่า ขณะที่มีมามีไปเนี่ยจะมีตายและมีเกิด นั่นคือเวลามัน มันรู้ตรงนี้แล้วมันไปรู้ตรงนี้เนี่ย จิตมันไม่ได้วิ่งมาตรงนี้ แต่จิตดวงนี้จะดับ จิตดวงใหม่จะเกิด นะ ก็เลยเลย เลยมานึกถึง แผงไฟโฆษณาที่ เราเห็นไฟวิ่งไฟไม่ได้วิ่งแสงไม่ได้วิ่งไปแต่ดับเกิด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 เร็วมากจนเราไฟมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่ง หลักการเดียวกัน ตรงนี้ดับตรงนี้เกิดดับคือจุติ อุปาตะก็คืออุบัติเกิดขึ้น นะ นั้น จิตที่เคยผูกกับอารมณ์ลมหายใจเราเมื่อกี้ ก็ดับ เพราะธรรมธาตุใดก็ตามที่มีการเกิดธรรมธาตุนั้นจะมีการดับ นะ สิ่งใดเกิดแล้วเป็นแล้วก็จะต้องมีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดา จิตที่เคยรู้ลมที่เราตั้งไว้อะรู้ลมให้ตลอดนะ มันถึงรู้ไม่ตลอดไง มันถึงดับนั้นเวลาเวลาจิตมันดับจากลมไปเรารำคาญได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นธาตุตามธรรมชาติมันไม่ใช่ของเรา แต่เรากำลังว่าจิตของเราเห็นนะ นี่คือความเข้าใจผิดมาตลอดกาลยาวนาน ที่พระเจ้าบอกเราเนี่ยถูกจิตนี้คดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน เพราะนั้นขณะที่เราหลุดไปคิดเนี่ย จิตที่เคยรู้ลมเนี่ยจะดับก่อน พอดับปุ๊บเนี่ยจิตจะไปเกิดในความคิด ที่พระองค์บอกว่าถ้าเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณใช่ไหมเห็นนะ แต่เวลาวิญญาณไปตั้งอยู่เวลามันดับตรงนี้ปุ๊บมันไม่ได้อยู่ๆไปเกิดเลย ต้องไปสู่อุปมาของแสงกับฉากอีกนะ เพราะว่าจิตที่เคยตั้งอยู่ตรงนี้มันเป็นจิตที่ประกอบด้วยสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นที่ยึดอยู่ พอจิตดับไปปุ๊บสัตว์ที่เคยเข้ายึดถือจิตไม่มีอะไรยึดแล้ว แต่เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกจึงมีความพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตอยู่ ก็เลยต้อง ยึดจิตดวงใหม่ นะ การเข้าไปยึดจิตดวงใหม่ก็ต้องไปสู่พระสูตร การเริ่มต้นใหม่เลย ของอวิชชาที่เป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกมาเกาะมโนก่อนมโนคือลำแสงแล้วพุ่งไป ชนกับฉาก ใช่ไหม ชนกับฉากปุ๊บเกิดกิริยาที่รู้แจ้งวิญญาณเกิดตรงนี้ นะการรู้แจ้งเกิดตรงนี้ ตรงนี้เริ่มกำลังจะเป็นตัวก่อตัวปรุงขึ้นคือสังขารขึ้นตรงนี้สำเร็จความเป็นตัว นะ วิญญาณอยู่ตรงนี้ ที่พระองค์เรียกสัตตานัง ดังนั้น สัตว์เคยยึด วิญญาณตรงนี้ดับไปแล้ว วิญญาณซึ่งผูกกับอารมณ์ก็คือจิตพอบอกจิตดับ นะก็คือหมดละทั้งวิญญาณมโนจิตดับฟึบไป สัตว์ที่เคยยึดถือ ไม่มีอะไรยึดถือแล้วแต่ยังพอใจอยู่ ยังพอใจสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนหรือวิญญาณก็เข้ายึดดวงใหม่ นะก็เกาะลำแสงใหม่กระทบอันใหม่ เกิดการรู้อารมณ์ โยมคิดดูสิกระบวนการพวกนี้มันแค่การหลุดไปคิดปุ๊บนิดเดียว กระบวนการเยอะแยะเลย เต็มไปหมดเลยเห็นไหม แต่เราจะ ด้วยความไวของมันเนี่ยมันเลยเราเลยรู้สึกว่าแค่ว่าจิตเคลื่อนไป เคลื่อนไปรู้ กลับมารู้ตรงนี้เคลื่อนไปรู้ตรงนี้ เห็นไหมว่าขณะทุกครั้งที่มีการคิด นะ นิดเดียวเนี่ย กระบวนการเกิดขึ้นตรงเยอะแล้วแค่ดึงจิตให้ทิ้งความคิดแล้วกลับมาอยู่กับลมนี่ ก็เกิดกระบวนการพวกนี้อีก อ่าจิตดวงหนึ่งดับแล้วก็ดวงใหม่เกิดซึ่งพระองค์ก็ปรับอุปมาเป็น สายดับเนี่ยจะอุปมาเหมือนลิง <coughs> เกาะกิ่งไม้ ลิงที่เคยยึดถือกิ่งไม้เนี่ยพระองค์บอกกิ่งที่เคยยึดอยู่ก็ปล่อย และจับกิ่งใหม่ ที่ยึดปล่อยจับกิ่งใหม่ จากนั้นเวลา จับกิ่งที่เคยยึดอยู่เนี่ยแล้วปล่อยก็คือพระองค์จะบอกจิตดวงหนึ่ง เนี่ยจิตเนี้ยดับนะ เสร็จแล้วเวลาจะมายึดกิ่งใหม่ ก็ต้องเริ่มสตาร์ทใหม่ ก็คือเหมือนลำแสงที่กำลังพุ่งเข้าหาฉาก ก็เริ่มเกาะมโนอีก จากมโนกระทบ ฉากถึงจะเป็นวิญญาณกริยาที่รู้แจ้ง นั้นตรงนี้ก็ เข้ามายึด เกิดการรับรู้อารมณ์ใหม่ เคยรู้ลมหายใจ ดับพัว คิด เกาะใหม่ นะ คิดเพลินไปสักพักหนึ่งดับ นะกลับมาที่ลม เกาะใหม่ นะ อยู่กับลมสักพักดับ หลุดไปคิดเกาะใหม่ นี่เป็นวงจรการเกิดการดับการเกิดการดับการมาการไปอยู่ตลอดเวลาเลย นะ เนี่ยต้องใช้หลายพระสูตรที่โยมจะต้องรู้พระสูตรนี้รู้พระสูตรนี้รู้พระสูตรนี้อันนี้อันนี้อันนี้ปั๊บเนี่ยโยมก็จะเชื่อมโยงกันได้ว่า พระองค์บอกยังไงบ้าง ดังนั้นเวลาการเกิดขึ้นเนี่ยการเกิดขึ้นสายเกิดเนี่ยมันไปตรงๆอย่างนี้ นะมโน แล้วก็วิญญาณ วิญญาณ แล้ววิญญาณที่รู้ต่อเนื่องก็คือจิต แต่เวลาดับเนี่ย นะ มันไม่ได้ย้อนกลับตรงๆนะ ถ้าย้อนกลับตรงๆเนี่ยมันจะเป็นจิตวิญญาณมโน แต่เวลาสายดับเนี่ยพอดับปุ๊บมันดับทั้งหมดเลย มันดับหมด พอดับหมดปุ๊บเนี่ย จะเริ่มใหม่เนี่ยมันต้องไปเริ่มจาก การกำเนิดตรงนี้ใหม่ เริ่มจากมโนใหม่วิญญาณและจิต คือสายเกิดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้ง มโนวิญญาณแล้วจิตมโนวิญญาณแล้วจิต แต่เวลาดับนี่ดับฟุบ หมดเลย นะ เวลาดับไม่ได้ถอยย้อนมาอย่างนี้ นะ ดับฟุบหมด แล้วเวลาเริ่มเกิดใหม่ก็มาเริ่มสตาร์ทใหม่ ตรงนี้จึงเป็นเหตุที่มาที่ไปว่าทำไมพระศาสดาจึงตรัส ระเบียบแห่งถ้อยคำว่า อดีต อนาคตปัจจุบัน ไม่พูดเหมือนเราว่าอดีตปัจจุบันและอนาคตไม่ได้ไล่เรียงตามอย่างนี้ ว่าอดีตต้องมาก่อนปัจจุบันนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้นะเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่ นะ แต่การรับรู้ของจิตจะเป็น อดีตอนาคตปัจจุบัน โดยอุปมาเหมือนลิงเกาะกิ่งไม้ ลิงเกาะกิ่งไม้เนี่ยกิ่งไม้ก็คือขันธ์ทั้งสี่ที่วิญญาณไปรู้แจ้งถูกต้องไหม รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้ว เห็นนะก็คือการที่ลิงปล่อยกิ่งไม้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ยังมาไม่ถึงอ่ากำลังเกาะใหม่ละกำลังจะไปใหม่ละ เสี้ยววินาทีนี้ยังไม่ถึงนะอืม พอเกาะพัวเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันเป็นปัจจุบัน โยมก็จะเจอ ระเบียบแห่งถ้อยคำแบบนี้ในพระสูตรมากมาย นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ล่วงไปแล้วก็คืออดีต รูปเวทนาสัญญาสังขารที่ยังมาไม่ถึงก็คืออนาคต รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อันเป็นปัจจุบัน นะที่กระทบรับรู้ณเวลานี้ นะ